นี่ทำหลบฝนครับ จะมีเครื่องครัวคนนอนอยู่นี่ ร่องรอยกองไฟนะครับถ้ำใต้หิน จะลงไปอีกภูอีกพักหนึ่งนะครับ ด้านล่าง สูงอยู่ครับสูง ลงแบบด้วยความระมัดระวังอยู่ด้วย ค่อยลง ผาสูงครับข้างล่าง ลงไปข้างล่าง อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดชมวิว ข้างล่าง ปีนลงมาข้างหน้าผาตัวนี้จะเป็นหม่องหลบฝนเนาะ หม่องพักหลบฝน เป็นถ้ำผาหิน ลาหน้าฝน พวก มาเลี้ยงวัว ได้หลบกันนะครับ สูงขนาดได้ครับสั้นลงมา ได้ล่ะ
เด้อยู่ข้างหน้า นะมาอีก ข้างหน้านะก็จะถึงพวกใหม่ป่า นี่นะ
โอ้ตัวนี้เป็น อึฟานนะฮะ ใหม่ๆสดๆอยู่ว่าท่าน มาข้างล่างสูงเติบครับนั่นคือข้างบน ยางมาหันจากพัก ด้านบน พูนผ้าน้ำหนาพูนว่าท่านคุ้มค่าน้ำมันอยู่คุณว่า ท่านคุ้มค่าน้ำมันผ้ามาอยู่แล้ววะ ผ้ารออีกสักวันมา เอาให้เต็มที่เลยว่ะ พอประสงค์จานสดคือเบายาพิเศษนะ <laughs> โอ้ยน้ำก็ เอาหรือไม่เอาเจ็นจัน คอนเทนต์มันว่า ตั้งใจเรียกเป็นคอนเทนต์กัน
เป็นคอนเทนต์ตั้งใจ
น้ำเล็บแมวนี่ไว้จางเบอร์ได้นี่ หมวกเพิ่นเป็นหมวก กันแม่งขี้นากเด้จะว่ามันก่อดี จะเป็นก้อนหินยาวครับ เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อย การเดินป่า ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ไปบัดลงซื่อเด้ออินเลย
<laughs>
ครับป่านี่
เราทางเก่าดิบุญนี่ ตอนนี้จะเป็นขาลงอยู่นะฮะ ลงจากพักภู
มันบริษัทแท้ที่ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่อยู่
มองเก้าดิบ่นะนี่ล่ะมามองแต่เขาฝ่าดิว่าฝ่าบนยางมันจะพูดสิล่ะมองจานดินแลลวงพุ่น มองเก้าหัวกูก็ดีมองเก้า กูยางมา
ไปเขาอีกลูกหนึ่งด้านหน้า สั่นพอสมควรนะครับ ใช้ดอกยาง รองเท้าจับอย่างดี เพราะว่ามันก็สิเมิน ใบใหม่แห้งนั่นแหละ ปล่อยย่างไปนะครับ ไปลงมาพักข้างล่างนะครับ สูงเติบอยู่ ชันขึ้นไปข้างบน ท่องเที่ยวเดินป่าครับ ข้างล่างเป็นภูอีกลูกหนึ่ง ตามหาคุยบอกลงมาอีกพักภูหนึ่ง เป็นพระลาน เห็นสัญลักษณ์ไว้เห็นบ่ กี่ลงมาจากพักภูเมื่อกี้โอเคครับ